การดูหมิ่นหรือไม่ให้เกียรติลูกเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง เพราะจะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการทางด้านอารมณ์และจิตใจของลูก การให้ความเคารพลูกไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้ลูกได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงด้านอารมณ์ การดูแลและสื่อสารกับลูกด้วยความเคารพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วิธีดูแลและส่งเสริมลูกโดยไม่ให้เกิดการดูหมิ่น 1. เคารพความคิดเห็นของลูก แม้ว่าลูกยังเด็ก แต่การฟังและให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของลูก จะทำให้ลูกมีความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า การปฏิเสธความคิดเห็นหรือการดูหมิ่นความคิดของลูก อาจทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า 2. หลีกเลี่ยงการวิจารณ์อย่างรุนแรง ควรวิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์และใช้คำพูดที่สุภาพ เมื่อลูกทำผิด ควรชี้และแนะนำด้วยความเมตตา ไม่ควรใช้คำรุนแรงหรือเสียดสี เพราะจะทำให้ลูกเกิดความเสียใจและสูญเสียความมั่นใจในตนเอง 3. ให้เกียรติลูกในทุกสถานการณ์ การไม่พูดจาดูหมิ่นหรือแสดงความไม่เคารพต่อลูก ทั้งในที่ส่วนตัวและต่อหน้าผู้อื่น จะช่วยส่งเสริมการสร้างความมั่นใจทางด้านจิตใจให้กับลูก การให้เกียรติลูกทุกสถานการณ์เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกเชื่อว่าตนเองมีคุณค่าและมีความสำคัญ 4. สอนลูกด้วยความรักและความเข้าใจ เมื่อสอนหรือชี้แนะ ควรใช้ท่าทีที่เข้าใจและใจเย็น การให้ความรักและสนับสนุนจะทำให้ลูกเรียนรู้ได้ดีขึ้น และพร้อมเปิดใจรับคำแนะนำได้มากขึ้น 5. เป็นแบบอย่างที่ดี พ่อแม่ควรแสดงออกถึงการเคารพผู้อื่นอยู่เสมอ เพื่อให้ลูกได้เรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การเห็นพ่อแม่ปฏิบัติต่อหน้ากันด้วยความเคารพ จะช่วยให้ลูกเข้าใจถึงการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเหมาะสม 6. สนับสนุนความสามารถของลูก ให้ลูกได้มีโอกาสแสดงความสามารถและความสนใจในสิ่งที่เขาถนัด การสนับสนุนอย่างเต็มที่ไม่เพียงช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่น แต่ยังแสดงถึงความเคารพต่อความเป็นตัวของลูก การสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเคารพและความเข้าใจในครอบครัว จะช่วยให้ลูกเติบโตเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและมีทักษะทางด้านอารมณ์ที่แข็งแรงในอนาคต